ปีใหม่จับเอาจับเอาให้ยายลูกจับเอา
เออบ่เอาเอาว่างใบนั้นบ้าง
ปีใหม่หยิบใบไหนให้ยาย
เอาใบนี้เอาใบนี้เออเอาใบนี้ละเออ
จับจับ
วันนี้ 12 สิงหาเป็นวันแม่ จะพาน้องปีใหม่ไหว้คุณยายค่ะ โอเคไหมคะ โอเคงั้นเราไปเตรียมการ เซอร์ไพรส์คุณยายกันค่ะ เรากำลังเตรียมการกันอยู่
น้องยกน้องยกน้องยก เอาไปตั้งไว้ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ตั้งไว้ตรงนี้
โอเคแล้วพ่อไปเอาตังมา ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้น เตรียมการ จะเอ๊ะปีใหม่อยู่นี่ค่ะ โอเคเตรียมการแป๊บนึงค่ะ ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่คะ ไปเอิญยายเร็ว ไปเรียกคุณยายเร็วๆไปเรียกคุณยายออกมาเร็วๆ ไปเลยไปเรียกคุณยายไปเคาะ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  ออกมานี่หน่อยค่ะ
ได้ยัง
ยายออกมานี่หน่อยค่ะ
ออกไปยัง
เรียกคุณยายออกมาเร็วๆเร็วๆอันนี้ตากับยายออกมาแล้ว
ที่นี่
มาเบิ่ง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  ประจำตำแหน่งเลยค่ะ นี่ยายมาแล้ว
ปิดตายาย
ให้เบิ่งตำแหน่งให้เบิ่งตำแหน่ง
จำไว้ ว่าเงินอยู่หมดเลยจำไว้
ให้เบิ่งตำแหน่ง
จับได้เท่าใดเอาเท่านั้น
จับจับจับเทละใบ
ไม่เห็นแป้ง
ปิดดีๆแป้งยายจะเห็นปิดดีๆ
จับเทละใบด้า
โอ๊ยหอบรถหอบว่าจับได้ใบเดียว
ปิดดีๆ
ให้จับเทละใบ ให้จับเทละใบ ว้า
เอาปวด
เบิ่งอยาโกง
ยัง
จักนิ้ว
อันนี้
ให้จับเท่าละใบ
จักนิ้ว
ยัง
อย่าจักนิ้ว
จับละ
โอเคเอาจับไปแล้ว
หน้า
ใบเดียวใบเดียว
จับใบเดียวใบเดียวใบเดียว
เอาให้ตา
ใบเดียวเออให้ตาบัดนี้ได้ให้ตาเออเอา
นี่ให้ตา
สอง
สอง
เอาจับไปหลายมองนี่แม่ถือแต่มองเดียวน่ะ เอ้ย
สาม
สี่แล้วเด้อน่ะ
สี่
เอาสิละ
ห้า
ห้าใบเดียวโอ้ขึ้นเป็นแต่ว่า
เจ็ด
เจ็ด
โอ้แปด โอ้เก้าอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
10
10แล้ว
จับมาถือใบพัดจักใบ
โอเคพอใจปะ
บ่แล้ว
พอใจปะ
ไหน
แบงค์พันยังอยู่ค่ะแบงค์พันยังอยู่เอาไปที่นี่
ใบพัดยังอยู่คือเก่าอยู่
ให้น้องแป้งไปมัดตา
พัน
อย่าไปนับอย่าไปนับให้เป็นมัดตาตาไปทีนี่ให้ตาจับเอา
ให้มัดตาตา
เฮ็ดม่วง
คิ้วตาแล้ววะท่านี่
เสียเขาใหญ่เปียว เขาใหญ่เปียวเขา
ห้ามบอก
กลางแล้วเขากลางแล้ว
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เอา
เฮียเฮีย
มื้อนี่วันแม่ให้ยาย10 ใบให้ตา5 ใบพ่อตาให้ตา5 ใบ
ไปสนพูดแล้วเขาสนพี่แล้วสนพี่แล้วกลางกลาง
ได้
เอา
เอาทั้งใต้เขา
จับมาทีนี่
ทั้งใต้เขาเนี่ย
อย่า
เครื่องเรา
ให้5 ใบ
เอาอีกแปะกันเอาอีกแปะกัน
หนึ่งใบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บอกแม่
สองใบ
2 ใบ
ใบว่าหันน่ะ
สองใบ
2 ใบแล้ว
เอาทั้งใต้
สามใบ
โอ้ย
3 ใบ
สามใบแล้วสี่ใบ
โอ้ยโกงโกงเดี๋ยวแล้วไป
เจละใบเจละใบเอาสี่ใบ อีกใบหนึ่ง
เอาไปก็
อีกใบหนึ่ง
ตาได้หลายนะ
เบิ่งตาจับได้โอ้
ตาจับได้แม่นก็ย้ายอีก
ตาก็จับได้แม่นใช่ปะ
ได้2,000
ตาได้เท่าไหร่
2,000
ตาได้2,000ของยายเท่าไหร่ของยายเอามาเบิ่งกันยายได้จักพัน
นั่นเลย1,000 2,000
โอ้ตาจับได้ไปพันมันต้นน่ะ
3 4 5 6
โอ
1,600 20 บาท
้อะ รวมกันปีใหม่หยิบตังค์ให้ยายไหม
4,600มันมาปีใหม่มาจับให้ยายยาย
ปี ใหม่ปิดตาก่อน
ปีใหม่จับปีตาก่อน
ได้แล้วนะ หอบเอาหมดแล้วนะลูกเด้อ
อ่ะปีใหม่จับเอาจับเอาไปไหน
ปีใหม่
ลูกไข่เอาไปนั่นนะลูกไปหันละไปหันละ
จับเอา อย่าไปเห็นน้อง
โอ้ยบ่เอาเอาไหมเอาไหม
เอาอย่างเงี้ย
ละ
ปีใหม่จับเอาจับเอาให้ยายลูกจับเอา
บ่เอาเอาว่างใบนั่นบ้าง
ปีใหม่หยิบใบไหนให้ยาย
เอาใบนี้เอาใบนี้เอาใบนี้ละ
จับจับ
ไหนปีใหม่ได้แบงค์ไหนน่ะ
เอาอีก
ปีใหม่ปีใหม่ได้ใบอะไรน่ะเอา เห็นไหมเห็นไหม เบิ่งพอเกี่ยว ชุบนี่เอาให้ยาย
เอาไปให้ยายเอาให้ยายทุจ้าก่อนทุจ้ายายก่อน
เอาให้ยาย จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าสวยก่อนเอาพี่ขิงจับไหมเอาพี่ขิงด้วยเอาพี่ขิง
พี่คิงจับไหมมานี่
อีหลาจะจับไปไหนบ้าง อีหลาว่างกลางอยู่เด้อ
ชุบ
ได้คราวนี้คิวพี่ขิงหมุนก่อนหมุนก่อนพี่ขิงหมุนหมุนหมุน
ไปใส่มันได้อร่อยหมดแล้ว
โอเค
อ่ะหมุนหมุนหมุน
พี่ขิงไปจับ
จับข้างใต้ข้างใต้
จับให้ยาย
โอเคเปิดตาก่อน เปิดตาเอาให้ยาย เอาให้ยายทุจ้าก่อน
จ้ากัน
โอเคเดี๋ยว บัดทีนี้เฮามาไหว้ตากับยายกัน โอเคไหมครับพี่ใหม่เอาไหว้ยายก่อน อันนี้คือเงินทั้งหมดที่ตากับยายหยิบได้นะคะเท่าไหร่ 4,340 บาทเนาะ
หืม
โอเค
แห้งเลยลูก คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ค้าขายง่ายมือไรไก่คุณไม่เกิน ร่ำให้รวย ที่นั่นก็บอกง่ายสอนง่ายที่หลาเรียนง่ายๆลูกเด้อหูเด้อขิงก็เรียนเก่งๆ
สาธุสาธุ
สาธุ
อ้าว
สาธุสาธุ
เอากราบก่อนกราบตากับยายแล้ว
แค่ไหมครับ
อย่าแบมือด้วยครับกราบลงอย่าแบมือด้วยมากราบแป้งกราบ
เดี๋ยวถูกพ่อมาฟัง
ปีใหม่ทุจ้าก่อน จ้า
เก่งแท
เอ๊ะคุณเลย
้
จ้า
แขนมันออกเลย เดี๋ยวว่างไปสักกันเดี๋ยวแม่ผูกให้ จุกแค่นี้พอหลับแล้ว
จุกพอดี
อันนี้คือตากับยายผูกแขนให้ แล้วก็อวยพร
ตา
ปีใหม่ผูกหรือยังปีใหม่ให้ตาผูกแขนให้
ตาผูกแขนไปตาผูกแขนเนี่ย
เปลี่ยน
ตาผูกแขนเนี่ย ไม่จะผูกสองทางเลยเจ้
นี่พี่แป้ง
จะผูกสองขางเลยเจ้ผูกขางเดียวมันเข้าใจเจ้
หัว
เข้าใจไหน
ให้ตาผูกให้
ผูกสองขางเข้าใจไหน
แม่มันเด็ก
ที่จ้าตา
สาธุ
มันนี่มาดีไหม
จ้า
พี่พี่พี่
อันนี้ตาผูกให้พี่ขิงอยู่ จอมป่วนมาละ
แม่อย่า
เนี่ย
เด็กคนเอี้ยเด็กคนเอี้ย
จับแขนเยี่ยนี่สิ จับ สู้แขนเยี่ยนี่เออ
อืม
สาธุ
สาธุทุจ้าตัวขิง
ทุจ้า
เสียเลย
เป่าแขนให้ตา
เป่าเป่าให้ตา หายบ่หายบ่หายบ่
หายปะ
หายวะ
หายบ่
ไม่หาย
เอาเป่าเพียงให้หายแม่
เป่าเพียงให้หายก็ หายไป
เลยที่ดูเลย
หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว อ้าวสำหรับคลิปนี้ปีใหม่รักยายไหม รักยายไหม กอดคอหอมแก้มก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบาย